อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร แบ่งการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 63 หมู่บ้าน ทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองมุกดาหาร ทิศตะวันออกติดกับเมืองไซภูทอง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ติดกับอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร และอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่ทั้งหมด 504 ตารางกิโลเมตร หรือ 315,000 ไร่
โดยมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว 72,200 ไร่ ยางพารา 43,600 ไร่ มันสำปะหลัง 26,700 ไร่ และอ้อยโรงงาน 26,400 ไร่
สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 8 คน ดังนี้ 1. นายคมกฤษ ไตรยศ เกษตรอำเภอดอนตาล 2. นายบุญรอด แคนติ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบตำบลนาสะเม็ง 3. นายศักดิ์ชัย ซามง เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน รับผิดชอบตำบลโพไซและตำบลบ้านแก้ง 4. นายสัญญา พันดวง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลป่าไร่ 5. นางสาววิจิตรา ซาเสน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลดอนตาลและตำบลบ้านบาก 6. นางสาว dowjai thong-on นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลเหล่าหมี 7. นางสาวกชพันธ์ เกตอินสา เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน 8. นางสาวนิจจรลี เจ้าพนักงานธุรการ
ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล ได้รับจัดสรรงบประมาณดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร จำนวน 16 โครงการ วงเงินงบประมาณ 1,103,651 บาท ประกอบด้วย 1. โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ 2. โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 3. โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน 4. โครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตร ตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก AgriMap 5. โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร 6. โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ 7. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ 8. โครงการตรวจประเมินแปลงพันธุ์มันสำปะหลังสะอาด เพื่อสนับสนุนโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ 9. โครงการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร 10. โครงการเกษตรอินทรีย์ 11. โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer 12. โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร 13. โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก 14. โครงการยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในการผลิตสินค้าชุมชน 15. โครงการอาสาสมัครเกษตร 16. โครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ณ ปัจจุบัน สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล ได้ดำเนินงานโครงการและสามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ ณ วันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2564 จำนวน 143,875 บาท 26 สตางค์ คิดเป็น 94.58% สำหรับโครงการที่ยังรอดำเนินการเป็นโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยกรมส่งเสริมได้มีการปรับแผนแนวทางการดำเนินงาน และจะสามารถเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2564 การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล ได้มีกระบวนการถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะ สร้างทักษะ อัตลักษณ์ของนักส่งเสริมการเกษตร ให้เป็นนักส่งเสริมมืออาชีพ เติมเต็มองค์ความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้บุคลากรเป็นนักจัดการด้านพืช ด้านสถาบันเกษตรกร ด้านอารักขาพืช และด้านยุทธศาสตร์ รวมทั้งได้มีการชี้แจงแผนงาน โครงการ เพื่อถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการส่งบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมเฉพาะกิจที่จัดโดยกรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานส่งเสริมการเกษตรเขต ศูนย์ปฏิบัติการ และหน่วยงานสนับสนุน ภาคีอื่น ๆ รวมทั้งการถ่ายทอดความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ DW การประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือน และการประชุมประจำสัปดาห์ อังคาร พุธ และพฤหัสบดี โดยวันอังคารให้มีการติดตามเยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนัก และงานตามนโยบายของรัฐบาล เช่น งานโครงการพระราชดำริ งานแก้ไขปัญหาการเผาเศษวัสดุในพื้นที่การเกษตร งานแก้ไขปัญหาภัยแล้ง วันพุธ ติดตามงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร เช่น งานส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้ง งานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน งานส่งเสริมการผลิตข้าว วันพฤหัสบดี ติดตามงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น งานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ งานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร สปก. งานโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ และในวันศุกร์ กำหนดให้เป็นวันสำรองในการปฏิบัติงานในกรณีที่มีงานเร่งด่วนและงานต่อเนื่องที่ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น จากการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ทำให้เกษตรอำเภอดอนตาลสามารถวางแผนการปฏิบัติงาน ติดตาม กำกับการปฏิบัติงานของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ให้เป็นไปตามนโยบายภาครัฐ ทั้งระดับกระทรวง ระดับกรม และระดับจังหวัด ในส่วนของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จากการทำงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ทำให้นักวิชาการที่มีพื้นฐานองค์ความรู้ที่แตกต่างกัน อันเนื่องมาจากสาขาศึกษาที่แตกต่างกัน ได้มีโอกาสพัฒนาตนเองจากการฝึกอบรมเฉพาะกิจ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทยยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ และผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลต่อวันเป็นจำนวนมาก รวมทั้งยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ระบาดในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารอย่างต่อเนื่อง ทำให้บางกิจกรรมไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนงานที่กำหนดไว้ สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาลจึงได้มีการปรับแนวทางและวิธีการส่งเสริมการเกษตร โดยใช้สื่อโซเชียลในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE หรือโทรศัพท์สื่อสาร เพื่อให้การปฏิบัติงานสำเร็จลุล่วง จากการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ของสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล โดยยึดหลักการให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางของเป้าหมายการพัฒนา เสริมสร้างองค์ความรู้ให้บุคลากรเป็นนักส่งเสริมมืออาชีพ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มีการบูรณาการการทำงานทั้งภายในทีม ภายนอกหน่วยงาน รวมทั้งความมุ่งมั่นในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ จนทำให้สามารถแก้ไขปัญหา และส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอดอนตาล มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความพึงพอใจในระดับหนึ่ง ซึ่งการพัฒนากระบวนงานขององค์กรยังต้องมีการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในระดับที่สูงขึ้นต่อไป